โอ๊ย อุ้ยแตกแล้วมั้ง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี
สวัสดียามเช้ากันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีชาวกาก้ากันทุกคนนะครับ ก็เช้าแล้วนะครับเห็นไหมหิวอะ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะครับคือ รู้สึกอยากกินไข่ทรงเครื่องเดี๋ยวเราไปทำไข่ทรงเครื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนคือจริงๆเนี่ยตอนนี้คือแบบไม่ได้มีความรู้การทำไข่ทรงเครื่อง อย่างใดเลยเดี๋ยวจะโชว์โง่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไข่มาแล้วไข่แล้วก็ช้อนไข่สี่ฟองนะเห็นปะนี่นะ เครื่องปรุง เปิดร้านเลยไหม <laughs> จากขนาดนี้เครื่องปรุงมาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนก็อันดับแรกเดี๋ยวเราเจาะไข่ก่อนเลยนะไข่ เราเจาะไข่เป็นรูนะเจาะให้เป็นรูเลย เจาะแบบมืออาชีพอะรู้จักปะแล้วเราก็แหวก เทออกนะ คือช่วงนี้มันแบบโควิดมันระบาดหนักมากคือมันน่ากลัวจริงๆนะเว้ยแบบว่าแค่หายใจแบบนี้ คือติดได้เลยนะมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับเนื่องจากกูก็ไม่กล้าฉีดวัคซีนไอซีโน ทุย แม่พูดอันนี้แม่พูดดีกว่าเนาะ โอเคเจาะปุ๊บแล้วมันก็จะเหลือเปลือกไข่ เก็บไว้ ใช้นะ ต้องเขย่าออกให้หมดเลยนะครับนี่ ไอเสียปะเนี่ย ไม่เสียปะถ้าเสียมันจะมีกลิ่นแบบเน่าๆคืออยากกินมานานอ่ะคือตอนเด็กคืออยากกินแบบเยอะๆมานานอ่ะแบบอยากกินแบบทำเองอ่ะมันอร่อยจริงๆนะเว้ยใครชอบมั่งก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่ามันอร่อยจริงๆนะ เอาเปลือกไว้นะเปลือกยังใช้ได้อยู่นะครับ จากนั้นเราตีไข่เลยให้มันแบบเข้ากัน โอเค อันนี้พักไว้เดี๋ยวเราไข่1แผงเท่ากับรสดี1ช้อนโต๊ะเราไข่4ฟองเท่ากับ รสดี1ช้อนโต๊ะ <laughs> สองเลย นี่สองเขาบอกว่าไข่1แผงเท่ากับไอ้ชูรสเนี่ยเท่ากับ1ช้อนชาแต่เราไม่ครับเรา1ช้อนโต๊ะ จากนั้นพริกไทย เดี๋ยวไปเอาครกแป๊บนึง โอเคมาละพิมพ์มาบอกว่าแล้วแต่ความชอบอยากใส่เยอะเท่าไหร่ก็เอาเลยโอเคเรา โอ้ย เอาให้ละเอียดเลยนะ อุ้ยแตกแล้วมั้งโอเคได้ละ แล้วเราก็ตักใส่ โอเค จากนั้นก็ คน เอาเราใส่ตามความชอบเลยนะครับ เฮ้ย มันหกอ่ะ รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ ผสมในไข่เลย อ้าวไอ้เหี้ยกูผสมในไข่ไปแล้ว <laughs> แล้วก็คนให้แตกนะต้องคนให้แตกนะสำหรับใครไม่มีไอ้เครื่องคนนะ เรา เราคนแล้วใช่ไหมโอเคจากนั้นเรา กระทะ อ่ะกระทะเป็นกระทะไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้นะที่มันแบบนี้แล้วเราก็ฝาเบียร์กับน้ำเปล่าเตรียมฝานะเป็นฝาอะไรก็ได้ฝา เป็นฝาสปอนเซอร์หรือฝาเอ็มร้อยอะไรก็ได้วางไว้ กรอกใส่ขวดถ้าเกิดใครมีขวดแบบนี้ก็กรอกแบบนี้เวลาบีบลงอันเนี้ยมันจะง่ายหน่อย แม่ อ่ะลองเขย่า เอาไอ้พลาสติกข้างในออกด้วยนะ ติดเครื่องเทศ นี่เห็นว่ามันจะบีบง่าย กูว่าเปิดอย่างนี้แหละง่ายสุดละ โอเค ล้นป่ะเนี่ย เราทำไข่กระทะร้อนฝั่งนี้ได้เลย มันเหลือแต่เครื่องเทศจากนั้นเราเปิดกระทะเลย เติมน้ำไม่ได้เติมในไข่นะเติมข้างนอกนะเอาไอ้เติมไปเข้าไปในไข่ ตกลงเขานึ่งหรือเขาต้มวะ เฮ้ยได้นะได้นะ คือมันต้องเป็นเครื่องนึ่งไงแต่เราไม่มีที่นึ่งไงเราครอบไว้แบบนี้ได้ไหมส่วนฝั่งนี้ก็ เฮ้ยลองชิมเลย เค็มปีเลยไอ้เหี้ย เหมือนจะได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรา โอเค เฮ้ยดูดิเห็นปะคือมัน Amazing มากทุกคน ดูดิเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ไอ้เหี้ยร้อน ไข่ร่วงแล้ว ขึ้นมา เฮ้ยอันนี้มันเป็นวุ้นไงดูดิ ทรงเครื่องอะครับทรงเครื่องแบบอร่อยเลยอะอร่อยเลยแบบปรุงเองอะ ความเค็มนี่จำกัดเองเลยอะ ร้อนร้อน เดี๋ยวเราลองมาเปิด กันเลยดีกว่า เปิดไข่ มา เฮ้ยมันสุกยังวะ ร้อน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  ทำไมข้างในมันกระเชาะออกหมดเลยวะ <laughs> กวงใช่ ละมุนลิ้นมากทุกคน เนี่ยข้างในอ่ะโอ้โหเหมือนมันเดือดแล้วมันออกหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยอร่อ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 ยนี่นะครับเดี๋ยวลองตักออกมา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ คือกูต้อง beauty blogger ละ เค็มมาก ใส่ อันนี้เยอะไปนะครับ เฮ้ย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 กินกับข้าวน่าจะ work เปลือกว่ะ กินข้าวนะครับ อิทาดากิมัส เฮ้ยกินข้าวได้แต่ถ้ากินเฉยๆไม่ได้เลยเค็มเค็มเลยนะครับ คือ ไข่หนึ่งฟองใส่รสดีโคตรเยอะเลย ไข่หนึ่งคำแดกข้าวประมาณสัก 4-5 คำอ่ะ <laughs> ก็ เป็นคลิปทำอะไรกินเองในช่วงโควิดนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากละ กินข้าวหมดปากกันนึง ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวอยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้ทำอะไรกินในห้องก็ คอมเมนต์มาได้นะครับก็ ไปแล้วบายขอกินก่อน